ทุกบิลเลยนะครับสำหรับค่าน้ำค่าไฟทั้งการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคทำได้หมดเลยนะครับสำหรับบิลค่าน้ำค่าไฟ ถ้าใครยังไม่ได้จ่ายก็ลองวิธีผมได้นะครับ จ่ายผ่าน True Money นะครับหลังจากจ่ายแล้วก็ไปร่วมลุ้นรางวัลนะครับ อย่างของผมที่จ่ายไปเมื่อกี้ผมได้กลับคืนมา สิบ บาทนะครับ ก็ลองไปดูวิธีกัน โอเค ไปกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับวิธีจ่ายก็แตะไปที่ True Money Wallet เลยนะครับ แตะเข้าไปอย่างนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นเข้าสู่ระบบปกติครับ อ่านะครับตอนนี้เราเข้าสู่ระบบ True Money เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าหลักของเขานะครับ ตอนนี้มียอดเงินอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ วิธีจ่ายบิลก็แตะไปที่สแกนเลยก็ได้ครับ เราจะยิงไปที่บาร์โค้ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต้องยิงตรงไหนนะ นี่นะครับบาร์โค้ดเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนิ้วผมนี่ สแกนไปเลยครับ เดี๋ยวรอระบบเขาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่เราจะชำระนะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ แล้วก็แจ้งยอดมาเรียบร้อยนะครับ ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทเนาะ โอเค กดจากนั้นกดชำระเงินไปเลยครับ ทำรายการสำเร็จครับ ตอนนี้เราทำรายการสำเร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราจะไปร่วมลุ้นรางวัลนะครับ ว่าเราจะได้กี่บาทนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ กิจกรรมร่วมลุ้นรางวัลนะครับ นี่จะมีหลายหัวข้อเลยนะครับ ให้ทุกคนเตะมาที่นี่นะครับ True Money Mission เนี่ยนะครับ True Money Mission นะครับ เตะเข้าไปเลย นะครับ Mission ก็คือภารกิจนะครับ เมื่อกี้เราทำภารกิจ จ่ายบิลนะครับ นี่นะครับ จ่ายบิล True นะครับ เออไม่ใช่ ขออภัยครับ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ พอเราทำรายการ ตัวลุ้นรางวัลมันจะขึ้นแถบสีส้ม ส่วนอันไหนที่ยังไม่ทำรายการ อ่ายังไม่ทำภารกิจมันจะไม่ขึ้นสีส้มนะครับ นี่ในของผม หัวข้อ mission ของผมก็ ทำไปแล้วนะครับ ซื้อบัตร True Money ผมก็ทำการลุ้นไปแล้วได้ สิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นการลุ้นครั้งที่สองของผมนะครับ ต่อไปเรากดไปที่ลุ้นรางวัลครับ แตะไปเลย แต่เอาแต่ไม่ไป อ่ะกดมาที่ลุ้นรางวัลนะครับโอเค อ่านะครับจะมีห้าสิบ บาทกับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ ไม่ได้รางวัลนะครับตอนนี้มีอยู่สามอันอ้าวกดลุ้นเลยครับ อ้าวได้สิบบาทนะครับ ได้สิบบาทเอ้าทำไมเมื่อกี้เขาบอกว่ามี เอ่อห้าสิบกับหนึ่งร้อยล่ะ แต่พอสุ่มจริงๆได้สิบบาทนะครับ อันนี้ก็โอเคสิบบาทก็ยังดีนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้สิบบาทคืนมา เดี๋ยวเรากลับไปดูครับ นี่นะครับเงินเข้าสิบบาทนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้ว บรรทัดที่สองจะเป็นที่เราจ่ายไปนะครับค่าไฟหกร้อยยี่สิบเก้าบาท แล้วก็บรรทัดบนสุดก็จะเป็นเงินเข้ากลับมานะครับสิบบาทนะครับ โอเคนี่ก็คือการจ่ายบิลที่ได้ ค่าไฟนะครับค่าตอบแทนคืนมาสิบบาทนะครับถ้าชำระผ่าน True Money ก็ลองไปทำดูกันนะครับ โอเคนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากลองจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟก็ลองวิธีนี้เผื่อจะได้เงินกลับคืนมา คลิปนี้ผมไปเลยครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบอีกนะครับ ไปแล้วครับ